สวัสดีค่ะ รายงานสภาพอากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาพอากาศวันนี้ มรสุมอ่อนกำลัง ทำไทยฝนลด ภาคเหนือฝนชุกสุด ร้อยละหกสิบ อุตุเผย มรสุมอ่อนกำลัง ทำไทยฝนลด อ่าวไทยอันดามัน คลื่นสูงปานกลาง ขอชาวเรือระมัดระวังการในการเดินเรือ บริเวณฝนฟ้าคะนอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสาม กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณอ่าวตังเกีย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง